This is the Brain Tenders Podcast, a slow sip of thought and empathy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Brain Tender บาร์แห่งปัญญา ที่จะรินเรื่องราวและแก่นคิดดีๆให้คุณได้จิบในคืนนี้ คุณเคยได้ยินไหมครับ โลกมีสีที่แตกต่างกันตามแว่นตาที่คุณใส่มองมัน เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะมองโลกแบบขั้วตรงข้าม สิ่งถูก สิ่งผิด ความดี ความเลว ความโง่ และความฉลาด แต่บางคุณค่าของสังคมเช่นความเมตตากลับดูสูงส่งในมุมมองของคนบางกลุ่ม และอาจถูกลดทอนคุณค่าลง ในมุมมองของคนฝั่งตรงข้ามเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้กำแพงระหว่างพวกเรากับพวกเขายิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือ เราจะยังหาความเมตตาให้กับผู้ที่ไม่ใช่พวกเราได้อย่างไร วันนี้ The Brain Tender ขอพาคุณย้อนไปในยุคที่โลกถูกแบ่งแยกอย่างสุดขีด กับภาพยนตร์ระดับตำนานเรื่อง Schindler's ลิสต์ ของ สตีเวน สปิลเบิร์ก ที่กวาดรางวัลเจ็ดออสการ์ และถอดรหัส empathy ที่ซ่อนอยู่ในใจของชายคนหนึ่ง ที่ดูเผินๆ เขาไม่ใช่คนดีเลยแม้แต่น้อย คืนนี้ผมอยากชวนคุณหลับตาสักครู่นะครับ ลองจินตนาการภาพของสงครามโลกครั้งที่สอง นึกถึงเครื่องจักรในโรงงาน ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ชายวัยกลางคน ยืนถือกระดาษยับยับแผ่นหนึ่ง บนกระดาษมีรายชื่อเรียงกันแน่น เหมือนบัญชีของยมพบาท ผู้ชายตรงหน้าเรา ถ้ามองผ่านๆเขาไม่ใช่คนดี เขาชอบดื่ม เขาชอบกำไร และเขาก็เก่งในการหาประโยชน์ท่ามกลางวิกฤต แต่ในคืนนี้ เขาเลือกอย่างหนึ่งที่แพงที่สุด ความเป็นมนุษย์ คืนนี้เราจะเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ ที่อาจจะต้องตอบด้วยหัวใจ อะไรทำให้คนคนหนึ่งยอมขายทุกอย่างเพื่อเก็บชีวิตของคนอื่นไว้ Oskar Schindler นักธุรกิจชาวเยอรมัน และสมาชิกพรรคนาซี เขาเป็นนักธุรกิจที่ชอบความสำเร็จและคุ้นเคยกับงานเลี้ยง วันหนึ่ง เขาสังเกตเห็นว่า คนงานของเขาหายไป แต่มันไม่ใช่การลาออก อีกวันเขาเห็นแววตาของเด็กคนหนึ่ง ที่ทำให้เขาตระหนักได้ว่า ความกลัวแบบนี้ไม่ควรมีอยู่ในดวงตาของใครทั้งนั้น นับจากวันนั้น สิ่งที่เขาเริ่มนับไม่ใช่ตัวเลข แต่เป็นชีวิต เขาเริ่มฟังเสียงกรีดร้องของโลก และถามกับตัวเองว่า หากเรายังนิ่งเฉย เราจะเหลือความเป็นคนไว้เท่าไหร่ พวกเราอาจจะไม่เคยอยู่ในสงครามกันนะครับ แต่เราอาจจะอยู่ในโลกที่รีบจนลืมหน้ากัน โลกที่ปลุกปั่นภาพจำลองให้เราเข้าไปสวมมันอย่างไม่เขินอาย และบางครั้ง คนธรรมดาก็ถูกผลักไปอยู่ตรงมุม ให้ต้องเลือกข้าง ระหว่างกำไรกับมนุษย์ ในช่วงเวลานั้น เมื่อกฎที่เคยยึดไว้ค่อยๆพังลง สิ่งที่เราเรียกว่าผิด อาจเริ่มถูกแต่งหน้าให้ดูเหมือนหน้าที่ คนที่ใจดี ถูกล้อเยาะว่าอ่อนแอ ความเงียบกลายเป็นความปลอดภัย โลกแบบนี้ทำให้เข็มทิศในใจเราหมุนเคว้งอย่างไร้ทิศทาง ในคืนหนึ่ง เขาได้รับแหวนวงเล็กๆ ซึ่งเป็นของมีค่าชิ้นสุดท้าย ที่คนงานรวมกันมามอบให้ บนแหวนมีข้อความเก่าแก่จากคัมภีร์ทัลมุดของศาสนายิวที่ว่า ช่วยชีวิตหนึ่งไว้ เท่ากับช่วยโลกทั้งใบ เขาร้องไห้ ไม่ใช่เพราะซึ้งที่ได้รางวัล แต่เพราะตระหนักได้ว่า เขาอาจทำได้มากกว่านี้ แต่ในตอนนี้ เวลาที่เหลือนั้นอาจไม่พออีกต่อไป ตรงนั้นเองที่ระดับของศีลธรรมในใจของคนธรรมดาคนหนึ่ง ขยับขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ต้องมีพิธีมอบรางวัล ไม่ต้องมีช่างภาพ วันต่อๆมา เขาเริ่มใช้ทุนของตัวเอง แลกกับชื่อบนกระดาษ ทีละชื่อ ทีละลมหายใจ เขาเริ่มเถียงกับเสียงส่วนรวมที่บอกว่า ความเมตตาคือความอ่อนแอ และเริ่มฟังเสียงส่วนลึกที่บอกว่า มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ แม้เราอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ในโรงงานนั้นนะครับ แต่เรายืนอยู่หน้าจอของเราเอง เราไถจอแล้วก็พบแต่เสียงที่เหมือนกับเรา ยิ่งในช่วงนี้ เราอาจรักชาติมากขึ้น และอาจคิดไปว่า อยากจะจัดการกับเพื่อนบ้านผู้ลุกลาน จนลืมไปว่า อีกฝั่งก็หิว กลัว และก็รักชาติเหมือนกันกับเรา เมื่อภาพปะทะกันตามชายแดนที่เราเห็น ถูกคัดมาให้เรากดถูกใจมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ค่อยๆหายไปคือ หน้าและชื่อของคนจริงๆ ตรงกันข้ามกับ Schindler ที่ชื่อของเขาจะไม่มีวันจางหายไปในประวัติศาสตร์ของโลก Schindler ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การตื่นรู้ทางศีลธรรม ซึ่งเป็นการยึดโยงกับคุณธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งก็คือความเมตตา แต่ความเมตตาของเขาไม่ได้โผล่มาจากอากาศหรอกนะครับ แต่มันถูกวางเมล็ดเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็ก เพียงแต่ถูกฝุ่นของสงครามกลบไว้ชั่วคราว เขาโตในครอบครัวแคทอลิกชั้นกลาง ที่ซูเดเทแลนด์ ดินแดนที่คนเยอรมันกับคนเช็กปะปนกัน เป็นภาพเดียวในชีวิตประจำวัน เสียงตลาดหลากหลายภาษา กลิ่นของขนมปังบ้านนี้ปะปนกับเสียงหัวเราะของบ้านนั้น ตั้งแต่เล็ก เขาคุ้นเคยกับความหลากหลาย มากกว่าความเป็นพวกเราพวกเขา พ่อของฮัน Schindler ทำโรงงานเครื่องจักรการเกษตร เขามีลูกจ้างต่างเชื้อชาติ รวมทั้งชาวยิว เสียงเครื่องจักรดังปนชื่อคนจริงๆ มากกว่าหมายเลขบัญชี มันค่อยๆสอนเด็กชายคนหนึ่ง ให้นับคน ไม่ใช่นับเชื้อชาติ แม้ต่อมาชายคนนั้นจะเข้าไปอยู่ในพรรคที่วาดเส้นแบ่งหนาเตอะ แต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆแห่งความเมตตาก็ยังซ่อนอยู่ในเนื้อใจ แล้วเมื่อกฎเกณฑ์ของโลกเริ่มแหลกเป็นผุยผง อย่างที่เอมิลเดอคายเรียกว่า ภาวะอโนมี หรือภาวะไร้บรรทัดฐาน เข็มทิศที่คนส่วนใหญ่ถือไว้ พากันหมุนพล่า แต่สำหรับ Schindler เขายังมีเข็มทิศสำรองจากวัยเด็ก มันคือหน้าคน ชื่อคน เรื่องราวของคน ที่เคยทำงาน กินอยู่ หัวเราะ และร้องไห้ใกล้ๆกัน การที่เขารับแหวนวงเล็กๆแล้วน้ำตาไหล มันจึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์ชั่วขณะ แต่มันคือเมล็ดพันธุ์เดิม ที่ได้รับแสงอีกครั้ง การตื่นรู้นี้ทำให้สมาชิกพรรคนาซีและนักฉวยโอกาสคนหนึ่ง ที่หวังจะร่ำรวยจากการทำสงคราม กลายเป็นผู้ที่ทุ่มเททรัพย์สินทั้งหมดที่มี เพื่อช่วยชีวิตชาวยิว ให้รอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ เราจะมาสรุปกันว่า เรื่องราวของ Schindler ให้แง่คิดอะไรกับคนยุคเราบ้าง ภาพยนตร์เรื่อง Schindler's List อาจไม่ได้มุ่งเน้นประเด็นที่ว่า คนยิวและคนเยอรมันอยู่กับเสียงสะท้อนแห่งความเกลียดชังในยุคนั้นอย่างไร แต่อาจทำให้เราฉุกคิดได้ว่า ปัจจุบันเราอยู่ในโลกที่ข้อมูลและมุมมองของเราถูกคัดกรองมากขึ้น ทำให้เราเจอแต่พวกเราและความคิดเห็นต่างๆที่คล้ายกัน จนยากที่จะเข้าใจพวกเขาที่คิดไม่เหมือนกับเรา ทุกวันนี้ เอ ไอ อาจส่งเสริมความเกลียดชัง และแบ่งผู้คนผ่านเนื้อหาที่เราเสพ คล้ายกับการทำพรอพากันดาของนาซี ซึ่งเราสามารถดูได้จากการแสดงความเห็นตาม social topic ต่างๆ หรือประเด็นทางการเมือง ที่มักมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย และใช้ hate speech อยู่อย่างสม่ำเสมอ สุดท้าย คือการมองเห็นคนอื่นเป็นแค่ข้อมูลหรือทรัพยากร หรือสิ่งที่สามารถประมวลผลหรือแทนที่ได้ มันเหมือนกับที่นาซีเยอรมันทำกับเชลยสงครามและคนงานชาวยิว สิ่งนี้ทำให้ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ลดลงไปเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบัน จากเรื่องราวของ Oskar Schindler ที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดข้างต้น The Brain Tender ขอรินค็อกเทลแห่งความเมตตาให้คุณสักห้าแก้ว ให้คุณได้จิบ เพื่อลองสร้างความเมตตาให้กับผู้ที่ไม่ใช่พวกเราดูครับ แก้วที่หนึ่ง เห็นความทุกข์ร่วมกัน คืนนี้ ลองนึกถึงคนที่คุณไม่เข้าใจที่สุด แล้วถามกับตัวเองเบาๆว่า เขาเคยทุกข์ เคยผิดพลาด เคยเจ็บปวด เหมือนกับเราบ้างไหม การยอมรับว่าทุกคนไม่สมบูรณ์แบบ จะทำให้กำแพงที่เราสร้างขึ้นเตี้ยลง แก้วที่สอง อ่อนโยนกับตัวเองก่อน เมื่อล้ม อย่าตัดสินตัวเองแรงนัก ให้พูดกับตัวเองเหมือนกับเพื่อนรัก เพราะคนที่ไม่ซ้ำเติมตัวเอง มักไม่ซ้ำเติมคนอื่นด้วยเช่นกัน แก้วที่สาม การรับรู้ด้วยสติ ก่อนพิมพ์คอมเมนต์แรงๆ ลองหยุดหายใจลึกๆสักสามครั้ง แล้วสังเกตความรู้สึกตัวเอง นับหนึ่งถึงสิบในใจ แล้วค่อยตัดสินว่าจะพิมพ์อะไร แก้วที่สี่ เปิดหูให้กับเรื่องที่ไม่คุ้นเคย ลองเลือกที่จะเปิดใจ รับฟังเรื่องราวและประสบการณ์ของผู้ที่ไม่ใช่พวกเราดูบ้าง การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ คือก้าวแรกของการสร้างความเมตตา แก้วที่ห้า มองหาประกายในความมืด วันนี้ ลองมองความดีเล็กๆ ในคนที่คุณไม่ชอบที่สุดสักข้อหนึ่ง การมองเห็นคุณค่าในคนอื่น คือการเก็บคุณค่าของตัวเราเองไว้ และจะช่วยให้เราเปิดหัวใจที่เมตตาขึ้นได้ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะขออะไรคุณสักอย่างหนึ่งครับ ก่อนคุณจะปิดไฟในคืนนี้ ลองนึกถึงกระดาษยับยับแผ่นนั้น ถ้าดินสอของ Schindler อยู่ในมือคุณ คุณจะวงชื่อใครเป็นคนแรก บางที ความเมตตาอาจจะเริ่มจากการยอมรับว่า พวกเขาแท้ที่จริงก็คือพวกเราในแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่เราอาจจะต้องระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเอามากๆ เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน เราจะดูให้ออกว่า ผู้วิเศษกับนักต้มตุ๋นมีกระบวนการประกอบสร้างขึ้นมาอย่างไร และอะไรอยู่ในใจของเขาเหล่านั้น เพื่อให้เข้าใจความแตกต่างระหว่างการแสดง และความอ่อนโยนที่มาจากหัวใจ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้ากับ The Brain Tender สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ